เครือข่ายที่สิบ เหตุที่ทำให้ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายยังคงเติบโตต่อไป เหตุที่ทำให้ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายยังคงเติบโตต่อไป อนาคตของธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายดูออกจะสดใสมากยิ่งขึ้น เพราะการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นในทุกวันนี้ มีแนวโน้มที่จะช่วยผลักดันผู้คนให้เข้าสู่ธุรกิจนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้คนต้องการที่จะมีอิสรภาพมากขึ้น ผู้คนต้องการที่จะมีอิสรภาพมากขึ้น การก้มหน้าก้มตาทำงานตามคำสั่งตั้งแต่วัย ยี่สิบห้า ไปจนตลอดชีวิต เป็นความคิดที่ล้าสมัยแล้ว ผู้คนในทุกวันนี้ต้องการงานที่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น มีทางเลือกมากขึ้น มีอิสรภาพในการดำเนินชีวิตตามวิถีทางที่ตัวเองต้องการมากขึ้น ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย ซึ่งสามารถใช้เวลาหลังเลิกงานประจำทำได้ ทำให้ผู้คนสามารถควบคุมวิถีชีวิตและอิสรภาพของเขา ได้มากกว่าที่เคยเป็น สำหรับคนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแล้ว ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย ก็เป็นธุรกิจที่ใช้ทุนเดิม ใช้ทุนประเดิมในการเริ่มต้นที่ต่ำมาก สอง ผู้คนต้องการความร่ำรวยมากขึ้น ผู้คนต้องการความร่ำรวยมากขึ้น ในยุคสมัยของพ่อแม่ของผมนั้น ถ้าคุณทำงานหนัก คุณก็จะได้ปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ และเมื่อมีอายุมากขึ้น ค่าตอบแทนของคุณก็จะมากขึ้นตามไปด้วย แต่เมื่อคุณทำงานมาจนถึงบั้นปลายของชีวิต รายได้ของคุณกลับจะ ลดลง พูดอีกนัยหนึ่งก็คือ ในยุคสมัยของพ่อแม่ของผมนั้น คุณจะต้องทำงานหนักไปตลอดชีวิต เพื่อจะมาเป็นคนจนตอนเกษียณนั่นเอง แต่ในวันนี้คุณได้เห็นคนอายุ ยี่สิบห้า ปี ผู้ซึ่งไม่เคยทำงานที่ไหนมาก่อน แต่เป็นเศรษฐีพันล้านได้โดยก่อตั้งบริษัทซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ขึ้น ในขณะเดียวกัน เราก็ยังมีคนอายุ ห้าสิบ ที่ยังต้องทำงานหนัก เพื่อจะมีรายได้ปีละสัก ห้าแสนเหรียญ อะไรจะแย่กว่ากันระหว่างคนอายุ ห้าสิบ ที่ไม่มีอะไรเหลือเลยในวัยใกล้เกษียณ และยังมองไม่เห็น ทางเลย ทางรายได้มากพอใช้สำหรับชีวิตที่ยังเหลืออยู่ และยังอาจจะร่ำรวยมากขึ้นได้อีกด้วย ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายให้โอกาสเช่นนี้โดยการจัดการอบรมให้แนวคิด และมีระบบรองรับที่จะช่วยคนวัย ห้าสิบ เหล่านี้ให้สามารถสร้างธุรกิจของเขาในด้าน บี ขึ้นมาได้ ภายในปี สองพันสิบ ซึ่งก็เป็นเว เวลาอีกไม่นานนัก คนกลุ่มแรกของจำนวน เจ็ดสิบห้า ล้านคนที่เกิดขึ้นในยุคเบบี้บูมในประเทศ สหรัฐอเมริกาจะมีอายุ หกสิบห้า ปี หลายคนทีเดียวจะเข้ามาสู่ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย เพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิตของเขา ซึ่งหาไม่ได้จากงานประจำที่เขาเคยทำมาก่อน ยิ่งไปกว่านั้น ก็จะมีคนที่ประสบความสำเร็จจากธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย เข้าสู่ทำเนียบของมหาเศรษฐีระดับโลกมากยิ่งขึ้น พวกเขาจะมีชีวิตที่สุขสบายและร่ำรวยมากกว่าพวกที่จบการศึกษาสูงและมีอาชีพที่ดีเช่น พวกแพทย์ ทนายความ วิศวกร และ ร่ำรวยมากกว่าพวกนักแสดง นักกีฬา นักร้องอีกด้วย และเมื่อถึงปี สองพันสิบ ที่กำลังใกล้เข้ามานี้ ผู้คนที่อยู่ในธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย แล้วตั้งแต่วันนี้จะมีชีวิตที่สุขสบาย ในขณะที่คนในยุคเบบี้บูมกำลังทยอยเข้ามามากขึ้น มากขึ้นอีกด้วย สาม กองทุนเงินเกษียณอายุ กำลังจะถูกยกเลิก กองทุนเงินเกษียณอายุกำลังถูกจะถูกยกเลิก มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยปรากฏขึ้นในประวัติศาสตร์เลย ที่มีผู้คนมากมายขนาดนี้ฝากความหวังในช่วงเกษียณของเขาไว้กับตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งจะเป็นเส้นทางที่นำไปสู่ความหายนะทางการเงิน ในสมัยของพ่อแม่ของผมนั้น คนที่เกษียณจะได้รับเงินจากกองทุนบำนาญ บำเหน็จบำนาญ ซึ่งจะเป็นเงินที่จ่ายโดยรัฐบาล และจ่ายโดยบริษัทที่เคยทำงานด้วย พวกเขาไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการจัดการหรือวางแผนการเงินเพื่อการเกษียณอายุเลย เพราะบริษัทที่เขาเคยทำงานด้วยจะเป็นผู้จัดการให้ ทุกอย่าง สำหรับวันนี้ก็ใช่ว่าคนอเมริกันจะไม่มีอะไรเสียทีเดียว สิ่งที่คนนับล้านเหล่านั้นยังพอมีอยู่บ้างก็คือ โครงการ สี่ศูนย์หนึ่ง เค หรือกองทุนบำเหน็จบำนาญที่ได้กล่าวถึงไปแล้วนั้น และแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เงินในโครงการเหล่านี้หมดลง สมมติว่าเป็นตอนช่วงที่พวกเขาอายุ เจ็ดสิบแปด ปี พวกเขาก็จะไม่มีทางอื่นเหลืออีกเลย ในปี สองพันสิบ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ มีความเป็นไปได้สูงมากที่ตลาดหลักทรัพย์ในสหรัฐอเมริกาจะถูกจะล้มละลาย จะล้มสลาย ถ้าเป็นเช่นนั้น กองทุนต่างๆเหล่านี้ก็จะต้องล้มสลายตามไปด้วย และถ้าหากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง ผู้คนนับล้านทีเดียวที่จะไม่มีวันที่จะเกษียณตัวเองได้ หรือไม่มีวันที่จะมีความสุขในช่วงเกษียณตามที่เขาเคยใฝ่ฝันได้ ส่วนคนที่สะสมเงินอยู่ในกองทุนรวมสักสองล้านเหรียญ ก็จะพบว่าเงินของพวกเขาจะลดลงทันที เหลือเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังอาจจะต้องถูกหักภาษีจากเงินต้นของเขาอีกด้วย เขาอาจจะต้องล้มละลายจากมูลค่าที่ยังเหลืออยู่ของกองทุนเพื่อการเกษียณนี้ก็ได้ นี่แหละคือความเสี่ยงของช่วงวัยเกษียณที่คุณฝากไว้ในรูปแบบของตราสาร และอย่างที่ผมได้เคยกล่าวไว้แล้วว่า ไม่เคยมีช่วงไหนในประวัติศาสตร์เลยที่คนฝากชีวิตของเขาไว้กับตลาดหลักทรัพย์มากมายเช่นนี้ และเมื่อตลาดหลักทรัพย์เกิดปัญหาขึ้น คนนับล้านจะต้องแสวงหาแหล่งความมั่นคงทางด้านการเงิน รูปแบบอื่นๆ เช่น การสร้างธุรกิจในด้าน บี ด้วยการสร้างธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย สี่ ผู้คนจะตระหนักมากขึ้น ผู้คนจะตระหนักมากขึ้น ในปีที่ในขณะที่ปี สองพันสิบ กำลังใกล้เข้ามา ผู้คนจะเริ่มตระหนักมากขึ้นว่ายุคอุตสาหกรรมได้สิ้นสุดลงแล้ว และกฎกติกาของโลกก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เมื่อกำแพงเบอร์ลินถูกทำลายลง กฎกติกาของโลกก็เปลี่ยนไป นักประวัติศาสตร์เศรษฐกิจหลายท่านได้พูดว่า นั่นคือการสิ้นสุดของยุคอุตสาหกรรม และเป็นการเริ่มต้นของยุคข้อมูลข่าวสาร กฎกติกาในยุคอุตสาหกรรม ก็คือว่าถ้าคุณทำงานหนัก รัฐบาลและบริษัทจะดูแลคุณเอง แต่กฎกติกาในยุคข้อมูลข่าวสารคือ คุณเท่านั้นที่จะดูแลตัวเองได้ดีที่สุด ตามที่ได้กล่าวไปแล้วว่า ปี สองพันสิบ จะเป็นปีที่เราจะต้องระวังให้ดี เพราะผู้คนที่เกิดในยุคเบบี้บูมในประเทศสหรัฐอเมริกา จะเริ่มเกษียณเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ตลาดหลักทรัพย์ในอเมริกาก็จะเริ่มทรุดลง และถ้าหากผู้คนเหล่านี้ถอนเงินของตัวเขาเองออกไปจากระบบ จะด้วยเพราะความตื่นตระหนกหรือไม่ก็ตาม ก็จะยิ่งเป็นการเร่งตลาดให้ทรุดตัวเร็วขึ้นอีก เมื่อคนเหล่านี้ไม่มีเงิน พวกเขาก็จะหมดอาลัยตายอยาก และถ้ายิ่งมีคนอยู่ในสภาพเช่นนี้มากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นเท่าไหร่ เศรษฐกิจของประเทศก็จะเกิดภาวะถดถอยมากขึ้นเท่านั้น ตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์อเมริกาล้มในปี หนึ่งเก้าสองเก้า มันต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบห้า ปี เพื่อกอบกู้สถานการณ์กลับคืนมาใหม่ได้ และถ้าหากตลาดหลักทรัพย์ล้มอีกครั้งเมื่อตอนคุณอายุ หกสิบห้า ปี คุณคงไม่อาจที่จะรออีก ยี่สิบห้า ปีเพื่อให้สถานการณ์กลับดีขึ้นมาใหม่ได้ ทำไมตลาดหลักทรัพย์จึงต้องทรุดในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จนถึงปี สองพันสิบ จะเป็นช่วงที่กลุ่มเบบี้บูมทุ่มเงินที่เกิดจากการทำงานของพวกเขาอาจฉีดเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ เพื่อรองรับการเกษียณของพวกเขาเอง ในช่วงนี้ตลาดหลักทรัพย์จะเติบโตมาก แต่ภายในปี สองพันสิบ ความเติบโตจะเปลี่ยนมาเป็นความตกต่ำ และความตกต่ำนี้จะทำลายความใฝ่ฝันในช่วงเกษียณของพวกเขาหมดไป เมื่อถึงเวลานั้น ความคิดของยุคอุตสาหกรรมที่ว่าจงทำงานหนัก แล้วรัฐบาลและบริษัทจะดูแลชีวิตในบั้นปลายของคุณเอง ก็คงจะสิ้นสุดลงตามไปด้วย เมื่อผู้คนเริ่มตระหนักความจริงนี้มากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ เหตุผลที่ว่าคุณจะต้องสร้างธุรกิจเครือข่ายของคุณเอง ก็ยิ่งดูมีเหตุผลมากขึ้นตามไปด้วยเช่นเท่านั้น ห้า โลกก็จะตื่นตัวขึ้น โลกก็จะตื่นตัวขึ้น ภายในปี สอง พันสิบ เมื่อยุคเบบี้บูมในอเมริกาได้ทำให้เศรษฐกิจที่กำลังเติบโตสะดุดหยุดลง ก็จะเป็นช่วงที่เบบี้บูมอีกกลุ่มหนึ่งเติบโตขึ้นในเอเชีย การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจก็จะย้ายจากอเมริกามาสู่เอเชีย ผู้คนที่ทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายระหว่างประเทศ ก็จะอยู่ในสถานะที่สามารถเคลื่อนย้ายไปทำธุรกิจตามกระแสนี้ด้วย ในขณะที่เพื่อนบ้านและเพื่อนที่ทำงานของพวกเขายังอยู่ในสภาวะหวาดกลัวที่อาจจะต้องถูกให้ออกจากงานเก่า อีกนัยหนึ่งก็คือว่าในยุคข้อมูลข่าวสารนี้ คนที่จะมาช่วงชิงงานในตำแหน่งเดียวกันกับที่คุณต้องการอาจไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่อยู่ในเมืองเดียวกันหรือประเทศเดียวกันกับคุณก็ได้ ในยุคข้อมูลข่าวสารนี้ คนที่ได้งานที่คุณอยากจะได้ อาจจะเป็นคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่ประเทศปากีสถาน ซึ่งพร้อมจะรับค่าแรงเพียงแค่ ยี่สิบ เหรียญต่อวันแทนที่จะเป็น ยี่สิบ เหรียญต่อชั่วโมงก็ได้ ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นกับคนอเมริกันในวันนี้ก็คือ ยุคที่เศรษฐกิจเฟื่องฟูได้ทำให้พวกเขาเย่อหยิ่งและฟุ่มเฟือย พ่อรวยของผมเคยพูดว่าคนที่หาเงินได้มากมักจะเข้าใจว่าพวกเขาฉลาด แต่พวกเขากลับทำในสิ่งโง่ๆและกลับมีอัตราที่พุ่งสูงขึ้น อย่างเช่นคนประเภทที่ถูกเรียกว่าพวกสามล้อถูกหวย หรือพวกนักกีฬาที่ได้รับเงินรางวัลมากมายมากจากการชนะของเขา ไม่นานก็กลับไปเป็นคนจนอีก ตัวอย่างจากคำพูดของพ่อรวยของผม ก็ยังมีให้เห็นในทุกวันนี้ ในขณะที่เศรษฐกิจของอเมริกากำลังเติบโต ตลาดโลกก็จะเติบโตตาม แต่ตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกากลับเริ่มถดถอย ความแข็งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ จะทำให้เงินสกุลอื่นๆอ่อนค่าลง ขณะที่รายได้ของพวกเรามากขึ้น พวกเราแต่ละคนก็ก่อหนี้กันมากขึ้นตามไปด้วยเป็นเรื่องที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเลย ที่คนอเมริกันจะมีหนี้สินกันมากถึงขนาดนี้ คนบางคนถึงขนาดกู้หนี้ยืมสินเพื่อนำเงินมาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยความหวังว่าจะรวยในชั่วเวลาข้ามคืน และเมื่อพูดถึงความเย่อหยิ่งกับความฉลาด ก็จะเห็นได้ว่าในช่วงที่เศรษฐกิจเติบโตนี้ คนอเมริกันหลายคนก็สนุกไปกับการดื่มและ งานเลี้ยงฉลองจนดึกดึกดื่นดื่นขณะที่ผมกำลังเขียนหนังสือเล่มนี้ การรั่วของฟองสบู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาก็กำลังเริ่มเกิดขึ้นแล้ว บริษัท ดอทคอม หลายบริษัทกำลังล่มละลาย และพวกนักลงทุนก็กำลังทิ้งหุ้นของบริษัทในกลุ่มที่มีเทคโนโลยีสูงไปหาบริษัทที่ทำธุรกิจแบบดั้งเดิมแทน การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของตลาด เป็นสิ่งที่จะต้องเฝ้าดูอย่างระมัดระวัง เมื่อยุคเติบโตนี้สิ้นสุดลง ผู้ที่ มองการ ไกลและได้เข้าร่วมทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายก่อนที่เจริญเติบโตทางเศรษฐกิจจะถึงกาลอวสานที่จะตระหนักดีว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดทีเดียว เซอร์ เซอร์ไอแซค นิวตัน ผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะที่สุดยอดคนหนึ่งที่ ก็ล้มละลายจากยุคฟองสบู่ทางเศรษฐกิจ ซึ่งรู้จักกันดีในช่วง นั้นในชื่ออันเป็นช่วงที่อยู่ในระยะเวลาปี หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ถึง หนึ่งเจ็ดสองสอง เหตุการณ์ตอนนั้นก็คล้ายกับเหตุการณ์ในช่วงเวลานี้ของเรา เขาสูญเสียเงินของเขาเกือบทั้งหมดในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำ หรือจะพูดอีกนัยหนึ่งได้ว่าขนาดคนที่ฉลาดอย่างเขาก็ยังสูญเสียเงินจากเหตุการณ์ฟองสบู่ในยุคนั้นเลย หลังจากนั้นเขาจึงได้พูดว่าผมสามารถที่จะคำนวณการเคลื่อนไหวของวัตถุใดๆได้ทุกอย่าง ยกเว้นอารมณ์ความบ้าคลั่งของผู้คน หก การตกต่ำอาจไม่เกิดขึ้น การตกต่ำอาจไม่เกิดขึ้น บางคนอาจจะคิดว่าประวัติศาสตร์อาจไม่ซ้ำรอยเดิม การเปลี่ยนแปลงต่างๆ อาจจะเริ่มเข้าที่ การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ก็อาจจะยังคงดำเนินต่อไป และบางทีคนที่เข้าไปร่วมทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายอาจจะคิดผิด หรือบางทีความคิดที่ว่าคนแต่ละคนจะต้องดูแลชีวิตของตัวเขาเอง ก็อาจผิดด้วย บางทีสิ่งที่คาดการณ์เกี่ยวกับงานของคุณ รัฐบาล ตลาดหลักทรัพย์ อาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง บางทีวิธีการที่กู้หนี้ยืมสินคนอื่นแล้วนำมาลงทุน ในตลาดหลักทรัพย์ อาจจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุด บางทีการฝากอนาคตไว้กับโชค แทนที่จะเป็นการเรียนรู้อาจจะเป็นสิ่งที่ฉลาด แต่ผมกลับไม่คิดเช่นนั้น ในฐานะที่เป็นคนอเมริกันที่เดินทางไปทั่วโลก ปัญหาที่ผมเห็นก็คือ คนอเมริกันทำตัวเหมือนปลาที่อยู่ในขวดแก้ว ซึ่งหมายความว่าคนทั่วโลกมองเห็นเรา แต่เราไม่สามารถมองทะลุออกไปได้ หรืออาจจะเป็นด้วยเหตุที่ว่าเราไม่ต้องการมองออกไปก็แล้วแต่ คนทั่วโลกดูรายการโทรทัศน์ของอเมริกา แต่มีพวกเราสักกี่คนที่ดูรายการโทรทัศน์ของอินเดียจีนหรือเกาหลี คนอเมริกันส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าโลกภายนอกกำลังวิ่งไล่ตามระบบทุนนิยมด้วยความเร็วขนาดไหน แม้แต่ประเทศคอมมิวนิสต์ก็เปลี่ยนมาเป็นทุนนิยมแล้ว คนอเมริกันส่วนใหญ่กลายเป็นคน บอบบาง ขี้เกียจ และคาดหวังว่าจะมีงานที่เบาลง มีค่าแรงสูง สูงสำหรับพวกเขาตลอดไป ซึ่งผมไม่คิดว่าจะเป็นเช่นนั้น ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ช่วงตกต่ำทางเศรษฐกิจจะตามช่วง ที่เติบโตมาเสมอ ข่าวนี้อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่มันก็อาจเป็นข่าวดีสำหรับคนบางคนก็ได้ ความสวยงามข้อหนึ่งของธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายก็คือว่า ตลาดของเราคือโลกใบนี้ทั้งใบ โดยเฉพาะถ้าคุณได้ทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายระหว่างประเทศด้วยแล้ว ช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำหรือช่วงที่เศรษฐกิจกำลังเติบโตก็ดีเหมือนกันทั้งนั้น และถ้าคุณสามารถมองเห็นอย่างที่ว่านี้ ก็คงเป็นข่าวดีสำหรับอนาคตทางการเงินของคุณทีเดียว และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุผลที่ผมเห็นว่าอนาคตของธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายจะเป็นธุรกิจที่สดใส และ โชติช่วงต่อไป